มาดูกันดีกว่าว่าสรุปแล้วโกคูแข็งแกร่งกว่าบิลแล้วจริงหรือไม่ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนๆดราก้อนบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราก็คงจะถึงคราวแล้วแหละที่จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับระดับพลังของบิลกันสักทีนะครับหลังจากที่ตัวละครอย่างบิลเปิดตัวมาอย่างยาวนานแล้วนะครับถ้าหากเทียบในซีรีส์ดราก้อนบอลซุปเปอร์แล้วพี่แกก็เป็นตัวละครแรกๆเลยที่มีการเปิดตัวขึ้นมาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเปิดตัวมาตอนแรกมันก็โหดสัตว์รัสเซียจริงๆนั่นแหละเมื่อนำไปเทียบกับพลังโกคูณตอนนั้นก็คือเป็นพลังระดับกีกีไปเลยนะครับสำหรับระดับพลังของโกคูแต่เมื่อโกคูนะครับเป็นร่างอัตตุนิยมได้แล้วนะครับแน่นอนแหละครับว่าหลายต่อหลายคนนะครับก็มักจะพูดว่านี่ไงล่ะโกคูเนี่ยเหนือกว่าบิลแล้วเป็นยังไงล่ะไอ้บิลมันอ่อนมันกระจอกมากๆเลยซึ่งผมก็เคยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแต่แน่นอนแหละครับว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าผมอธิบายไม่ดีหรือว่าอ่านกันไม่ครบหรือฟังกันไม่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าหลายคนไปตีความหมายกันคนละแบบกับที่ผมพูดไปหมดเลยหรือบางคนนะครับก็เข้าใจผิดไปใหญ่โตเลยแหละครับเมื่อผมพูดว่าเนี่ยโกคูเป็นร่างอัตตุนิยมหลายคนก็คิดเป็นจริงเป็นจังเลยว่าเฮ้ยไอช่องนี้บ้าหรือเปล่าเนี่ยทำช่องยังไงของมันเนี่ยพูดก็พูดผิดเนี่ยไม่มีข้อมูลแท้จริงเลยนี่หว่ามันต้องอัตตนิยมสิอัตตนิยมแหมพี่ๆเอ้ยไม่เข้าใจคำว่ามุกหรือไงเนี่ยครับมันเป็นมุกเว้ยอัตตุนิยมโอ้ยแต่ละคนนี่คือแบบดูคลิปเนี่ยดูตั้งแต่ต้นจนจบเว้ยถ้าดูต้นจนจบยังไงอ่ะมันเข้าใจครับสิ่งที่ผมอธิบายในแต่ละคลิปไปแต่ประเด็นหลักๆวันนี้นะครับเราไม่ได้พูดถึงแค่ร่างอัตตุนิยมเท่านั้นของโกคูนะครับเพราะว่าเราต้องเทียบพลังกับบิลใช่ไหมแต่ผมจะมาอธิบายแล้วกันว่าทำไมนะครับไอช่องนี้เนี่ยไอช่องนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าชอบอวยบิลซะเหลือเกินให้บิลเทพซะเหลือเกินทำไมนะครับผมถึงชอบพูดว่าบิลเนี่ยมันเก่งนะเว้ยมันเก่งมันไม่ได้กระจอกมันไม่เคยแพ้โบลี่เลยมันไม่ได้มีพลังน้อยกว่าโบลี่เลยมันไม่ได้เคยแพ้โกคูเลยทำไมนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้แบบชัดเจนแล้วกันนะครับเอาแบบไม่มโนเลยนะเอาแบบข้อมูลที่มีการพูดถึงเอ่ยถึงแล้วก็เล่าถึงในเรื่องเลยนะครับฟังให้ครบด้วยและคุณจะเข้าใจนะครับในสิ่งที่ผมอธิบายสำหรับจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับแมวเทพอย่างบิลนะครับก็คือพี่แกก็เป็นเทพทำลายล้างนะครับที่เปิดตัวมาในช่วงต้นนะครับของดราก้อนบอลซุปเปอร์แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเอาแบบข้อมูลถูกต้องจริงๆนะบิลนะครับปรากฏขึ้นนะครับใน movie ของดราก้อนบอล Z มากกว่านะครับเพราะว่าตอนแรกเขาไม่ได้มี plan ในการทำดราก้อนบอลซุปเปอร์เลยเขาต้องการทำเป็นแค่ movie เท่านั้นนะครับจึงทำให้นะครับเหตุผลที่ว่าบิลเนี่ยใช้พลัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในเรื่องนะครับเหตุผลตรงนั้นนะครับปัจจุบันนะครับก็ถูกโละทิ้งไปแล้วหลายคนก็จะพูดอีกใช่ไหมว่าทำไมต้องโละอีกแล้วอ่ะทำไมต้องชอบพูดว่าต้องโละอันนั้นทิ้งอันนี้ทิ้งก็มันมีเหตุผลของมันนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเหตุผลทางในเรื่องเขานั่นแหละอย่างแรกเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนแรกต้องการทำเป็นในเรื่องสั้นๆ movie เท่านั้นจึงไม่ได้คิดเรื่องสเกลพลังนี้ในตอนแรกพอมาทำเป็นซีรีส์ยาวนะครับจึงทำการปรับเปลี่ยนสเกลพลังกันเกิดขึ้น และระบบการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับเป็นแบบนี้หมดแหละครับพอข้อมูลใหม่มานะครับข้อมูลเก่าๆที่เคยได้รับมานะครับก็ถูกโละทิ้งไปหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยการที่ว่าดื้อรั้นนะครับใช้ข้อมูลเก่าอยู่มาจะทำให้เนื้อเรื่องนะครับทั้งเรื่องเนี่ยอาจจะพังไปเลยก็ได้นะครับอย่างการ์ตูนอย่างวันพีซก็มีการปรับเปลี่ยนเยอะแยะนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะสำหรับเรื่องนี้ก็ทำให้เราเข้าใจได้นะครับว่าไอ้สเกลพลังของบิลเนี่ยในตอนแรกนะครับที่เราไปเทียบกับร่าง God เนี่ยตรงนั้นใช้ไม่ได้แล้วเป็นว่าตรงนี้โมคะโมคะโละทิ้งกันไปแต่หลักๆแล้วที่เราทราบสเกลพลังของบิลอย่างแน่นอนชัดเจนก็คือการที่ว่าบิลนะครับได้ปะทะนะครับกับเทพทำลายล้างทั้งสิบเอ็ดองค์ที่เหลือนะครับซึ่งตอนนั้นทำให้เราทราบแล้วล่ะครับว่าบิลนะครับมีสเกลพลังระดับไหนด้วยเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับเป็นการปะทะกันนะครับระหว่างเทพทำลายล้างนะครับทั้งสิบสององค์นะครับเพื่อโชว์นะครับท่านเซนโอนะครับว่าการปะทะกันเนี่ยในศึกประชันพลังจะเป็นยังไงกันบ้างซึ่งแน่นอนการปะทะกันนะครับจะต้องเป็นการปะทะแบบมั่วซั่วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าพี่บิลเรานะครับก็คือดูดตีนมากที่สุดแล้วนะครับในการปะทะกันของสิบสององค์เนื่องจากว่าพี่แกนะครับสร้างวีรกรรมวีรเวรไว้นะครับกับเพื่อนๆนะครับเหล่าเทพทำลายล้างอย่างมากจึงทำให้บิลนะครับเขาถูกลุมกระตืบไปเลยนะครับในตอนนั้นแต่ว่าบิลนะครับแข็งแกร่งมากๆเลยต่อให้เทพทำลายล้างหลายองค์นะครับมารุมเขานะครับแต่เขานะครับก็แทบไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าเขาจะสูสีนะครับกับเทพทำลายล้างอย่างกีเตล่านะครับที่ว่าหน้าเหมือนหนูนั่นแหละครับซึ่งตรงนี้ก็มีการบอกว่าบิลน่ะแพ้แต่ว่าแพ้การงัดข้อนะครับไม่ได้แพ้ในทางด้านการต่อสู้ซึ่งหลายคนก็เข้าใจผิดตรงจุดนี้ว่าบิลเนี่ยก็คือเป็นเทพทำลายล้างแหละแต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะคือยังแพ้ไอ้เทพหนูนั่นเลยคือไม่จริงนะครับบิลเนี่ยก็คือเก่งระดับหนึ่งในสองเลยนะครับของเทพทำลายล้างคือจริงๆเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยชัดเจนผมว่าขอยืนยันไปว่าเก่งหนึ่งในสองของเหล่าเทพทำลายล้างละกันซึ่งผมขอย้ำชัดเจนเลยละกันนะครับว่าเทพทำลายล้างแต่ละจักรวาลมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันนะครับแต่ละคนไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากันแน่นอนนะครับว่าคนในจักรวาลนั้นๆนะครับความแข็งแกร่งมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาแบบว่าลูกของไดชินคันนะครับมาเป็นเทพทำลายล้างนะครับจึงทำให้นะฮะแต่ละจักรวาลก็มีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ท็อปโปนะครับจะยังไม่ได้มีสเกลพลังเนี่ยเทียบใกล้เคียงกับบิลเลยแม้แต่น้อยนิดและอะไรล่ะทำไมถึงทำให้ใครต่อใครนะครับคิดว่าบิลเนี่ยตอนนี้คืออ่อนกว่าเบจิต้าแล้วอ่อนกว่าโกคูแล้วอะไรล่ะทำไมถึงต้องคิดแบบนั้นหลักๆเลยนะครับผมฟันธง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละครับว่าเพราะว่าหลายคนนะครับดันไปเทียบพลังนะครับตอนที่เบจิต้าเนี่ยชนะท็อปโปได้ซึ่งท็อปโปตอนนั้นนะครับก็คือเทพทำลายล้างแล้วแหละก็คือเทพทำลายล้างที่แบบกำลังจะเป็นใช่ไหมจึงทำให้นะครับคนหลายคนก็คิดว่าเนี่ยเห็นไหมเบจิต้าเนี่ยชนะเทพทำลายล้างได้แล้วแปลว่าเบจิต้าเหนือกว่าบิลแล้วเป็นยังไงล่ะโอ้โหบิลเนี่ยกระจอกมากเลยคือแบบเออ เองได้ดูทั้งเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยคือตรงนี้มันไม่ใช่นะครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปแหละครับว่าเทพทำลายล้างแต่ละจักรวาลนะครับมีความแข็งแกร่งที่มันแตกต่างกันไปยิ่งเฮียท็อปโปเนี่ยเพิ่งเป็นเทพทำลายล้างเองนะครับย้ำนะครับเพิ่งจะเป็นเทพทำลายล้างเองนะครับสเกลพลังเนี่ยเผลอๆอ่อนที่สุดนะครับในเหล่าบรรดาสิบสองจักรวาลเลยด้วยซ้ำจะเอามาเทียบกับบิลเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่แหละครับบิลก็คือมันระดับต้นๆไงของเทพทำลายล้างนะครับจึงทำให้การวัดพลังแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นการวัดพลังที่ผมว่าไม่โอเคนะก็คือไม่สามารถมาเทียบกันได้เลยหรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับอันนี้กรณีที่ไปเทียบกับโกคูนะครับหลายคนเนี่ยก็มักจะคิดว่า ร่างอัตตุนิยมของโกคูเนี่ยคือเป็นร่างที่แม่งสุดแข็งแกร่งแล้วไม่มีใครในโลกนี้สามารถชนะได้เลยคือตอนนี้เหนือกว่าบิลไปแล้วผมขอพูดอย่างชัดเจนเลยล่ะครับว่าร่างอัตตุนิยมมีความแข็งแกร่งมีสิทธิ์สามารถเหนือบิลได้แต่แต่ตอนนี้โกคูยังไม่ได้ใช้ร่างนี้ได้แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำนะครับก็คือโกคูยังไม่ถือว่าใช้ร่างนี้ได้แบบโอเคนะเพราะว่าพี่แกนะครับสามารถเป็นร่างนี้ได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยด้วยซ้ำมั่งไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะแบบแป๊บเดียวอ่ะพี่โกคูสามารถใช้ได้ซึ่งผมพูดตามตรงเลยนะครับว่าหากใช้ได้แค่นี้อย่านับเลยครับว่าใช้ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอย่างแรกเลยนะครับบิลนะครับเป็นเทพทำลายล้างที่มีประสบการณ์สูงมากๆเลยถามว่าเมื่อเขาเห็นไอโกคูเนี่ยเป็นได้แป๊บเดียวอย่างนี้ถามว่าถ้าบิลนะครับจะต่อสู้นะครับความเก่าเกมของเขาเขาจะทำยังไงครับก็ยื้อเวลาสิยื้อเวลาในการต่อสู้กับโกคูไปก็สามารถชนะได้แล้วแต่ไอ้นี่คือในกรณีที่บิลมีพลังน้อยกว่าการที่โกคูเป็นร่างอัตตุนิยมนะซึ่งตรงนี้นะครับก็ไม่เคยมีการเปิดเผยเลยว่าร่างอัตตุนิยมเนี่ยมีพลังมากกว่าโกคูย้ำนะครับไม่เคยมีการบอกเลยคุณลองไปย้อนดูเลยนะครับมันไม่มีการบอกจริงๆเลยนะครับและหลายคนก็จะไปเทียบว่าเห็นไหมล่ะโกคูเก่งกว่าเพราะว่าโกคูเนี่ยสามารถใช้ร่างอัตตุนิยมได้แต่บิลเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ใช่เลยครับบิลนะครับไม่สามารถใช้ได้นะครับถึงระดับโกคูแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าบิลจะอ่อนกว่านะครับเพราะว่าอัตตานิยมหรืออัตตุนิยมเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เทคนิคการต่อสู้หนึ่งเท่านั้นการที่บิลไปไม่ถึงไม่ได้หมายความว่าเขาจะกระจอกกว่าเป็นเพราะว่านะครับลักษณะการต่อสู้สไตล์ของเขาเนี่ยที่หัวร้อนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสมนะครับสำหรับการนะครับใช้จิตใจที่มันแน่นิ่งหรือว่างเปล่าอะไรตรงนั้นก็ได้ก็จะเป็นสายที่เน้นพลังมากกว่านะครับซึ่งแต่ละคนก็มีสายที่แตกต่างกันไปคือตรงเนี้ยในการ์ตูนดราก้อนบอลนะครับก็มีการอธิบายเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเบจิต้าตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นตรงนั้นแล้วนะครับเพราะเขารู้แหละครับว่าพลังของเขานะครับความสามารถของเขานะครับไม่ใช่สายนั้นอย่างแน่นอนนะครับจึงทำให้นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่บิลนะครับจะไม่สามารถนะครับเป็นร่างอัตตุนิยมได้แต่ความแข็งแกร่งเขาก็ยังมีอยู่นั่นแหละเรามา key หลักของคลิปนี้เลยดีกว่านะครับปูพื้นมาอย่างยาวนานเลยครับเพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจเลยครับว่าเหตุผลอะไรนะครับทำไมถึงผมชอบเทียบพลังของบิลว่าระดับนี้ระดับนั้นนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าบิลนะครับแข็งแกร่งกว่าโกคูจริงหรือเปล่าและแถมให้ด้วยละกันนะครับก็คือแข็งแกร่งกว่าโบลี่จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะเริ่มที่โบลี่กันก่อนเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าโบลี่มีพลังที่มากมายมหาศาลเลยแต่ว่าทักษะการต่อสู้เนี่ยโอ้โหระดับศูนย์เลยนะเพราะว่าทักษะการต่อสู้พี่แกถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโบลี่นะครับตอนที่เปิดตัวมาแรกๆนะครับหลายคนก็ชอบจะพูดแหละครับว่าโบลี่เนี่ยแข็งแกร่งกว่าบิลไปแล้วตอนนี้เก่งมากเลยพลังมหาศาลเลยผมขอเป็นหน่วยกล้าตายอีกหนึ่งคนว่ายังนะครับยังไม่ได้แข็งแกร่งกว่าอย่างแน่นอนนะครับเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่านะครับพลังเยอะก็จริงนะครับแต่ทักษะการต่อสู้ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับการที่จะล้มบิลได้เนี่ยมันยังเป็นเรื่องยากอยู่นะอันนี้คือไม่ได้อวยเลยนะคือแบบพูดตามตรงพูดตามแบบจามที่เห็นจริงๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับเอาเป็นว่าที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองเทียบเคียงดูเองนะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับอ่ะสรุปนะบิลยังเก่งกว่าโบรลี่นะครับมาที่พระเอกคนต่อไปก็คือคนที่สองเลยโกคู ตรงนี้นะครับก็อย่างที่ผมอธิบายไว้ก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าโกคูตอนนี้ปัจจุบันนะครับความแข็งแกร่งที่สุดของเขาก็คือการเป็นอัตตุนิยม ซึ่งโกคูถ้าเทียบวันนี้วันที่ทำคลิปอยู่เลยเนี่ยสิ้นปี สองพันสิบเก้า นะครับโกคูนะครับยังไม่สามารถเป็นร่างอัตถุนิยมได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่สามารถเป็นได้ตามใจนึก แน่นอนถ้าเทียบนะตอนนี้มันก็หมายความว่าโกคูนะครับยังไม่ได้แข็งแกร่งกว่าบิล และผมแถมให้แล้วกันถึงต่อให้โกคูนะครับสามารถเป็นร่างอัตตุนิยมได้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรฟันธงนะครับว่าจะแข็งแกร่งกว่าบิลนะครับมันจะต้องมีอะไรที่มันเพิ่มเติมมากว่าเดิมหรือเปล่า เพราะหากนะครับการที่โกคูเป็นร่างอตุนิยมแล้วนะครับและแข็งแกร่งกว่าบิลมันควรจะมีการพูดอะไรที่มันมากกว่านี้ในเรื่องนะครับอย่างเช่น อาจจะมีการพูดของวิทย์แหละครับว่าคุณโกคูเนี่ยแข็งแกร่งกว่าท่านบิลแล้วนะหรือใครก็แล้วแต่นะครับก็ควรจะมีการพูดมากกว่านี้นะครับแต่ในตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดอะไรนะครับจึงทำให้นะครับก็อย่าเพิ่งไปมโนไปก่อนแหละครับว่าโกคูที่เป็นอัตตานิยมเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่านะครับยังยังไม่มีนะครับรอให้มันเปิดเผยก่อนแล้วกันนะครับแต่ผมพูดก่อนแล้วกันว่าหลายคนเนี่ย nerf อีกแล้ว nerf ตัวโกคูแล้วให้โกคูกากผมไม่ได้พูดเลยว่าโกคูมันกากโกคูมันเก่งย้ำนะครับโกคูมันเก่งแต่ว่าบิลเนี่ยแม่งโคตรเก่งไงเข้าใจใช่ไหมเขาคือเทพทำลายล้างเว้ยเราอย่าไปเทียบสเกลพลังแบบโอ้โหพวกพระเอกจะต้องแข็งแกร่งกว่าบรรดาเทพและเทวดายังเราเอาแบบว่าพระเอกเนี่ยเอาถ้าจะสู้นะครับให้แบบว่าไปสู้กับสเกลพลังระดับคนธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะดีสักกว่านะเอาง่ายๆเลยนะอย่างโมโร่เนี่ยที่มันเป็นตัวละครตัวร้ายตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวมานะครับความแข็งแกร่งมันสูงใช่ไหมโกคูยังไม่สามารถผ่านไปได้เลยนะครับแต่ว่าบิลนะครับพี่แกยังนอนชิวๆสบายๆยังไม่ยี่ระอะไรเลยนะครับทางด้านที่ว่าจะต้องไปสู้จะต้องไปอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ชัดเจนแล้วแหละครับว่าบิลไม่ได้รู้สึกว่าโมโร่นะครับเป็นภัยอันตรายต่อตนเองนะครับหรือว่ามีความแข็งแกร่งมากเพียงพอที่ตัวเองอยากจะไปสู้ด้วยนะครับนั่นแหละครับก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีแล้วนะครับว่าความแข็งแกร่งของบิลระดับไหนนะครับในปัจจุบันนี้โกคูก็ยังเป็นร่างบลูได้เท่านั้นนะครับส่วนอัตนิยมหรืออัตุนิยมเนี่ยถ้าจะเป็นได้นะครับในอนาคตก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเชียร์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งร่างที่มีความเท่ระดับหนึ่งนะครับก็เฝ้ารอแล้วกันนะครับว่าโกคูนะครับจะสามารถไประดับนั้นได้หรือเปล่า ซึ่งหลายคนนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าตัวละครโกคูเนี่ยมันเปิดตัวมานานแล้วเมื่อเทียบกับบิลนะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาถามว่าผมเนี่ยจะชอบตัวละครตัวไหนมากกว่ากัน แน่นอนแหละครับว่าก็ต้องชอบเบจิต้ามากกว่าหลอกหยอกหยอกชอบโกคูมากกว่าเว้ยคือยังไงมันต้องชอบมากกว่าแล้ว แต่ว่าผมทำคลิป YouTube ไงเราก็ต้องเป็นกลางนะครับไม่ใช่แบบว่าจะต้องเอาใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทำเพื่ออวยนะครับผมไม่ทำนะแบบนั้นนะบอกก่อนเลยนะแบบว่าพี่เอาเงินผมไปเลยเนี่ยพันห้าเอาไปเลยช่วยอวยโกคูให้หน่อยว่าโกคูเนี่ยเก่งกว่าบิลไม่เอานะ หรือแบบว่าพี่เอาไปเลยแสนหนึ่งอวยอวยโกคูให้หน่อยว่าให้โกคูเนี่ยเก่งกว่า ถ้าอย่างนั้นเอานะแสนหนึ่งนี่บอกเลยนะครับเงินซื้อผมได้นะครับถ้ามันมากพอนะ โคตรระยำเลยเราอะเป็นนั้นว่านะครับก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับกับสิ่งที่ผมได้พูดไปนะครับเกี่ยวกับสเกลพลังของบิลซึ่งผมเชื่อว่านะครับตั้งแต่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับน่าจะเข้าใจแล้วแหละครับกับสิ่งที่ผมอธิบายทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับสเกลพลังของบิลและทำไมผมถึงชอบไปเทียบเคียงว่าโกคูยังไม่ได้แข็งแกร่งกว่าหรือโบรลี่นะครับไม่ได้แข็งแกร่งกว่าน่าจะเข้าใจนะครับณจุดนี้กันอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับย้ำนะดูตั้งแต่ต้นจนจบนะเว้ยและจะเข้าใจจริงๆแต่สำหรับใครนะครับที่จะคิดว่าเอ่อโกคูเนี่ยแข็งแกร่งกว่าบิลหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คิดไปเลยครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคิดไปเลยผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับผมก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นหนึ่งเท่านั้นนะครับย้ำนะผมก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นหนึ่งเท่านั้นนะครับในการทำคลิปมาไม่จำเป็นต้องเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคุณเชื่อผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับแปลว่าผมทำลัทธิอะไรสักลัทธิหนึ่งแล้วแหละคือไม่เว้ยมีความถกเถียงกันนะครับถกเถียงกันข้างล่างนี้เลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีความคิดเห็นของตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหมดเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับสามารถไปกดติดตามได้มี figure โมเดลดราก้อนบอลมากมายขายในนั้นด้วยนะครับสนับสนุนผมอีกหนึ่งช่องทางตรงนั้นได้เลยนะครับโอเคไปแล้วหากมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับจริงๆในคลิปวันนี้เนี่ยเป็นคลิปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลยแล้วกันเพราะที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็พูดมาแล้วหลายคลิปนะครับแต่วันนี้คือการรวบรวมนะครับเผื่อแบบว่าวันไหนใครถามอะไรอีกนะครับผมจะได้เอาลิงก์นี้ไปดูว่าเนี่ยผมเคยพูดแล้วนะเกี่ยวกับพลังของบิลโอเคครับไปจริงๆแล้วนะครับพูดนานมากเลยคลิปนี้สวัสดีครับ